สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาคราวนี้เรามาต่อกันเลยครับ
ใช่คราวนี้ของเซล่าเอง POP Pop นะคะ หรือว่า Portrait of Pirate ค่ะ ของ Mega House ค่ะ
ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกชุด New World เหมือนกัน
ใช่ ใช่
คราวที่แล้วเรารีวิวบันได เอฟ ซี ของโก้ไป แล้วก็ ดี เอ็กซ์ Banpresto ของโซโลไป
ใช่
อ่ะตาล่าเดี๋ยวเราแกะไปพูดไปเริ่มเลยทำไมตาล่าถึงชอบ
ได้
POP
ทำไมเหรอ ทำไมถึงซ่าชอบ POP เพราะว่ามันมีความละเอียดค่ะ มันมีความละเอียดแล้วสีสวย คือซ่ารู้สึกว่าเก็บชุดนี้แล้วซ่ารู้สึกคุ้มค่าหรือว่าไม่รู้สึกเปลืองเงินหรืออะไรเลยอะค่ะ
POP นะครับก็สเกลใหญ่กว่าคราวที่แล้ว
ใช่ค่ะ
สเกลหนึ่งต่อแปดเพราะฉะนั้นรายละเอียดก็ต้องเยอะกว่า
ใช่
ครับ
แล้วคือมันทำให้เนี่ยเห็นไหมคะ มันมีของเล่นให้ซ่าเล่นเยอะมากเลยอะเซล่าชอบอะพี่บินช่วยเซล่านะ
เปลี่ยนหน้าได้เปลี่ยนแขนได้
ต้องก็ต้องช่วยกันนะคะ ประกอบเพราะว่าอุปกรณ์เยอะอย่างเงี้ยนะคะเซล่าเลยชอบ นี่ช่วย
ผมว่ามันดูดีกว่าไอ้สองอันที่แล้ว
ใช่โอ้ยดูดีกว่าเยอะ
ผมต้องไปเริ่ม ผมว่าผมต้องไปเริ่มเก็บบ้าง
ข้อดีก็คือสวยนี่แหละใหญ่
ใช่
แต่ว่าราคาก็สูงตามไปด้วยครับ
ใช่ค่ะ เซล่าว่าถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามีปัจจัยเยอะๆก็สะสมอันนี้ดีกว่าคุ้มยังไงก็คุ้มค่ะ
มีทุนเล่น POP ดีกว่า
ใช่ใช่เซล่าเซล่าแนะนำมากแล้วซาก็เชียร์มากๆด้วย
จบเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงข้อเสียดีกว่า
ข้อเสีย
มาเอามาสักหนึ่งข้อ
เซว่าข้อเสียสำหรับตัวเซล่าเองนะคะ
ซาร่าหนึ่งข้ออืม
จะมีแค่อย่างเดียวก็คือราคาสูงค่ะ
ครับ
อืมของซาถึงคอแล้วพี่บีนว่าไง
POP นะครับของพี่บีนก็คือว่าเขาชอบทำมาไม่ครบเซตครับเพราะว่าเดือนนึงอาจจะออกน้อยกว่าทั้งสองยี่ห้อนั้นนะ
ค่ะ
ทำให้ตัวละครไม่ครบเซตอย่างนี่นี่อย่างชุดฟิล์มแซดนะครับทำออกมาสวยมากนะครับเอ่อทำลูฟี่ออกมาทำชอปเปอร์มาสวยมากแล้วก็รอกันไปครับออกมาประมาณ ห้าหก ตัวที่เหลือไม่ออกแล้วจบแล้วนี่ภาคโกกำลังจะมาแล้วด้วยครับโซโลมีอะไรไหมครับเรียกปุ๊บมีปั๊บอ่ะโอ้ POP นี่ทำให้เจ็บปวด
ทำไม
อ่าฮะทำไมครับบอกว่า POP เนี่ยมีรุ่น limited นี่นี่
ใช่ใช่
ยังยัง
เป็นอย่างบุ๊กนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อย่างบุ๊กนี่มี limited ทีเนี้ย limited เนี่ยก็สมควรจะทำออกมาเป็น limited พอจองไปนะครับพอคนเริ่มเก็บราคามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจำกัดอย่างตัวอื่นเขาก็มีรีไอ้มีทำออกมาเรื่อยๆเอ่อแฟรงกี้ตัวนี้นะตอนออกมาก็หลักพัน
ใช่
คนต้องการมากเพราะมันตัวใหญ่แล้วมันก็สวยทำไปจนหลักหมื่นหมื่นกว่าจนไปแตะสองหมื่นเลยนะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ก็ reproduct
เอาเหรอ
เอาพี่อย่างนี้ถ้าเกิดคนที่เขาเก็บมาเขาก็เซ็งหมดเลย
เอออันนี้มันก็เจ็บ
เต็งเลยบางคนนี่เลิกเก็บเลย แต่ว่า reproduct นะ
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่ว่าดีนะ เพราะว่าคนเก็บเยอะขึ้นอ่ะคนเล่นเยอะขึ้นใช่ไหมของมันไม่พอแล้วก็ราคาก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
re ออกมา ก็ทำให้เราสามารถหาซื้อได้อะ
ใช่หาซื้อได้แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็จะได้ซื้อได้ด้วย
ครับ ใช่ นี่นี่ตัวนี้เลยดีกว่า บาโทโลมิโอนี่หัวเขียวนี่ ตัวนี้เลย re แล้ว ตอนนั้นออกมานี่คนแยกกันนะ ขึ้นไปหมื่นกว่าบาทแล้ว
ค่ะ
ก็ประกาศ re เรียบร้อยแล้วออกปีนี้ แต่ว่าตัว
ค่ะ
re เนี่ยก็อย่างที่บอก อย่างบาโทเนี่ยเขาจะมี barrier มาให้ด้วย ก็คือเพิ่มนิดเพิ่มหน่อย
อือหือ
อ่าฮะถ้าออกมาอีกนี่ซื้ออีกไหมจะได้
อ่าซื้อสิแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องซื้ออยู่แล้ว
ครับ
อุ๊ยดับหล่นก็เก็บไปหน่อย
อ่า
นี่อ่ะนี่ก็โซโลนะคะ
นี่ไง
ดาบพี่มันต้องกลับมาอีกฝั่งนึงปะ
ไม่ถูกแล้วฝั่งนี้
บ้า
บ้าถูกแล้ว
ฮึบ
นี่เนี่ยโค้งมาฝั่งนี้
ฮึบ นี่ฐาน เดี๋ยวเราเปลี่ยนกล่องเลย
ได้ได้ได้ นี่ต่อไปก็ช็อปเปอร์เลยละกันตัวเล็กน่ารัก
ก็ POP อ่ะที่แบบทำให้ตัวออกมาเราเก็บได้ไม่ครบชุดนะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ไปเน้นทำ พวกผู้หญิงด้วยอ่ะ เน้นอึมๆอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวหนึ่งออกมาชุดหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนแค่เสื้อชุดว่ายน้ำตัวละสีตัวละสีนี่อย่างตัวนั้นไลโก้เนี่ยเห็นไหม
นิโคโล
นิโคโรบินเป็นยังไงบ้าง
ก็ดู อึมดีครับ เดี๋ยวผมมีตังค์เดี๋ยวค่อยไปซื้อเก็บ
อ๋อซื้อเก็บเพราะว่าอึมใช่ไหม
เออ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
มา
ของช็อปเปอร์ก็ประกอบง่าย
คัตเตอร์ พูด รุ่น POP ไปเรื่อยๆดีไหม
ๆได้พูดเลย
ชุดนี้เป็น Sailing Again ครับ POP ก็มีแบ่งอีกเป็นหลายๆเซต อย่างอันนี้เลยคนเล่นเยอะด้วย เซตเด็กนะครับ นี่ ก็ทำตัวละคร เด็กๆ จะมีตัวใหม่มาแล้วนะ เป็นเพโลนานะ น่ารักมาก
ค่ะ
โอ้อ่ะกี้ให้แฟรงกี้ก่อนนะ
ตัวใหญ่จริงอ่ะตัวใหญ่มากอ่ะ
แล้วก็จะมีรุ่น ที เอ็กซ์ Series ก็ทำตัวละครต่างๆ เจ็ดเทพอย่างนี้ พวกทหารเรืออย่างนี้ แล้วก็จะมีรุ่นอี
แต่ว่าอันนี้กล่องง่าย
เอ็กซ์ ก็ Extra นะครับ ก็ทำสีพิเศษ ทำเช่นตัวหนุ่มอย่าง อี เอ็กซ์ เนี่ย ชอปเปอร์เยอะสุดเลย เปลี่ยนสีเสื้อ เปลี่ยนสีหมวก เปลี่ยนตานะครับ ก็เป็น อี เอ็กซ์ ครับ คืองานนี่ละเอียดมากอะ
ใช่
สวยจริงๆนะครับ พี โอ พี นะพี่ดูนะเวลาดูในรูปถ่ายสมมติเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตของจริงสวยกว่านะ
ใช่ค่ะ ของจริงสวยกว่ามากๆเลย แล้วกล่องกล่องกล่องเขาอยู่ไหนอะกล่องอันเนี้ย
เขาอยู่ข้างล่าง
เออเอาขึ้นมา
มันเปรียว
คือผู้หญิงเขาก็ทำออกมาประมาณแบบเซ็กซี่อย่างเงี้ย เอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพก
ซึ่งดูแล้วน่าเก็บมากนะครับ
<laughs>
โอ้
สวยอ่ะชอบ
นี่ดู option ซะก่อน
เนี่ยเห็นไหมเซล่าชอบเพราะอย่างนี้แหละ
อืม
มันมีอะไรให้ซาเล่นเยอะมากอ่ะ
ยังเล่นเยอะนะครับ ของเล่นใส่เข้ามา
พี่บีช่วยหนูดึงกล่องมา
พวกนี้เป็นสี metallic
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องใส่อะไรก่อน ใส่นี้ก่อนเปล่า
โอ้โหหมุนได้ ยกสูงๆหน่อย
หัวหมุนได้นะคะ เอาแขน หรือต้องใส่แขนก่อนนะพี่บี
อ่ะพี่บีนครับ
ถูกไหม
ถูกสิ
นี่
อืมอันนี้มัน งดงามสุด
ไม่มันมีแบบใส่ที่ไหล่ได้ด้วยนะ
ชอบหัวที่เป็นแม่เหล็กอ่ะ
อย่างแฟรงกี้เนี่ยดูคุ้มมากเลยนะ
ผมว่าบูก็คุ้มนะครับ
ใช่ถ้าว่าบูก็คุ้ม สงสารโกลเด้นแมน
เฮ้ยเขาเป็นโซโลนี่ อ้าว ได้ไหมเออลองค่อยๆอย่างนี้แหละ
ทำไมมันต้องคอเอียงเอียงด้วย อ่า
ฮึบนี่ นี่ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาพี่บีนเดี๋ยวเป็นรอย
ทางนี้แล้วกัน
ตั้งไว้เถอะ
นี่เสร็จแล้วเก้าตัว
ใช่ สวยไหมคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโมเดลเซล่านะคะ พี โอ พี ค่ะ
รีวิวไปแล้วสามยี่ห้อสามรุ่น
ใช่
ใช่เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับเราจะมา เอาตัวอื่นๆรุ่นอื่นๆนะครับมาให้ดูกัน
ค่ะ ค่ะเพื่อ
ชอบแบบไหนชอบตัวไหน
ก็เลือกแบบนั้นนะคะ
ก็
เป็นทางเลือกค่ะ
ครับ
เรามาทำให้ดู
เพราะว่าสำหรับพวกเราเราชอบหมดอยู่แล้วสวยงามมากครับ
ใช่ค่ะ
โซโลมีอะไรจะบอกไหมครับ โซโลบอกว่า ดี เอ็กซ์ สวยที่สุด
ดี เอ็กซ์ สวยที่สุด ไม่จริง ของเซล่าสวยที่สุดแล้ว
ครับวันนี้ลาไปก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย่ จบแล้ว แล้วก็เก็บ
เก็บไปสนุกเลยอะ
อ่าฮะให้เดี๋ยวเรามาถ่ายแบบเจาะเดี๋ยวเรามาถ่ายแบบเจาะ
ใส่พรุ่งนี้ได้เลยไหมคะ
ได้เลย